Hi สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2565 นะคะ เป็นไงล่ะ จากการที่เราอยากได้มาก ก็คือหน้ากากฟาโรห์ อันนี้จะเป็นต้นสุดท้ายที่เราได้ดำสมใจหวังที่เราอยากได้แล้วค่ะ มันมีข้อแตกต่างก็คือว่าเราซื้อมาทั้งหมด 3 ต้น ต้นแรกวางข้อไม่ได้แบบนี้ก็คือใบเล็กกระจิ๊ดเดียว ต้นที่ 2 ก็น่าจะเป็นมาจากข้อเหมือนกันนะคะ คือยังไม่ได้สมใจ อันนี้ต้นสุดท้าย เป็นการซื้อจากไหลที่เป็นไหลใหญ่มาก ก็คือสำเร็จแล้วจากการที่ซื้อจากไหล รวมมูลค่าแล้วไม่ต้องพูดถึงนะคะ ว่าเราได้มาในราคาเท่าไหร่ ทั้งรวม 3 ต้นแล้ว ก็คือไม่อยากจะพูดค่ะ